มาทำไมไอ้ชั่ว กูรู้นะว่ามึงฆ่าเพื่อนกูอะ
สุภาพกับแขกหน่อยสิครับ
กูไม่กระทืบมึงก็บุญเท่าไหร่แล้ว นี่ยังไม่ไปอีกเหรอฮะ สักทีเถอะวะ
มึงแตะนายกู มึงได้ไปอยู่กับลูกพี่มึงแน่
ใจเย็นไอเด็ด
มาโนด เสือเป็นอะไรตาย
เมื่อวานชาวบ้านเจอศพเสือในคลอง มีคนเอาศพมาทิ้งจากที่อื่น เจ้าหน้าที่ชันสูตรศพบอกว่า เสือโดนยิงตัดขั้วหัวใจ
ก็สมควรแล้ว มันนอกใจแป๋ว
อย่าบอกนะว่าแป๋วเป็นคนยิงอ่ะ
แป๋วไม่ได้ฆ่าเสือ แต่ อยากจะขอบคุณคนที่ฆ่า
แป๋ว เราไม่คิดเลยนะว่าแป๋วใจดำขนาดนี้ไอเสือมันตายไปแล้วยังไม่ให้อภัยมันอีก
ช้างให้อภัยฟ้าได้ไหมล่ะ
ได้
แต่แป๋วไม่ใช่ช้าง มาโนด วันเผาแป๋วคงไม่ได้มา ฝากเอาแหวนใส่เมนด้วยนะ
เราคงทำตามที่แป๋วขอไม่ได้ เราอยากให้วิญญาณเสือไปดี ไม่ติดค้างอะไร
ผิดศีลข้อที่สามเนี่ยนะ ปีนต้นงิ้วสิไม่ว่า
หุบปากเลยแป๋ว แล้วก็กลับไปซะ ก่อนที่เราจะทนไม่ไหว
เจ้าภาพไล่ละเราก็กลับกันเถอะ คุณเสือ ขอให้วิญญาณคุณ ตกนรก
ฉันฉันฉัน
กลับเถอะแป๋ว
ค่ะ
ถึงพลจะตายไปแล้ว แต่ก็ยังฝากผลงานเอาไว้ ยิงแกสักขาเดี้ยงเลย
ก็ยังไม่เดี้ยงนะ ยังวิ่งไล่จับนายทุนบุกลุกป่าเร็วๆได้
ฉันไม่ถือสาแกหรอกนะ เพราะว่าฉันถือคติ ไม่รังแกสัตว์กับคนพิการ